นิมมานรดี Novels Official ภูมิใจเสนอนิยายเรื่อง ทัณฑ์มธุรส เขียนโดย นิมมานรดี ให้เสียงโดย Maylady ตอนที่หก จับเป็น ปัด ลูกแม่ ณัฐฐาโผล่เข้ากอดลูกชายทั้งน้ำตาอาบแก้ม ทันทีที่เห็นเจ้าตัวก้าวลงจากรถ แผลเป็นยังไงบ้าง พ่อเลี้ยงปัญญาหันไปถามบอดี้การ์ดมือหนึ่งที่เดินตามเจ้านายน้อยมาไม่ห่าง ไม่สาหัสครับพ่อเลี้ยง แอร์รายงานตามความจริง เขาได้ทำแผลเบื้องต้นให้แล้ว แต่ก็ควรให้หมอตรวจดูอาการอีกครั้งเพื่อความไม่ประมาท แต่เรื่องที่แอร์ไม่ได้บอกก็คือ ตอนนี้ในกระเป๋ากางเกงของปัด มีผ้าเปื้อนเลือดซึ่งเป็นแขนเสื้อข้างหนึ่งของใครบางคนซุกซ่อนอยู่ จับตัวคนร้ายได้ไหมครับพ่อ ปัดรีบถามเรื่องที่นึกขึ้นได้ทันที ได้ พวกนั้นสามคนถูกคุมตัวไว้แล้ว ปัดทำได้ดีมาก แต่ที่ดีกว่าก็คือลูกปลอดภัย ที่หลังก็อย่าเสี่ยงแบบนี้อีกเป็นอันขาด ถึงยังไงชีวิตของลูกก็สำคัญที่สุด ผมทำเพราะมั่นใจครับพ่อ ถึงมั่นใจ แต่ปัดก็ไม่ใช่มือนะลูก ถ้าพลาดขึ้นมา ณัฐฐาตั้งท่าสะอื้นให้ แม่ครับ ผมปลอดภัยแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้ว ปัดยิ้มให้มารดาที่ยังลูบแขนลูบหลังเขาเหมือนตอนเป็นเด็กเล็กๆ หมอมารออยู่แล้ว ให้หมอดูแผลลูกก่อนเถอะนะ พ่อเลี้ยงปัญญาเข้าไปรั้งร่างภรรยาออกมาจากลูกชายที่ยืนหน้าซีดลงเรื่อยๆ พร้อมบอกให้เหล่าบอดี้การ์ดช่วยพาคนเจ็บขึ้นไปส่งบนห้อง พอแล้วนะคะพ่อเลี้ยง นัทจะไม่ยอมให้คุณพาลูกออกไปข้างนอกอีกแล้ว ณัฐฐาโวยใส่สามี น้ำตาก็ยังหลั่งรินไม่ขาดสาย นัทเหลือลูกชายคนเดียว คุณจะปล่อยให้ปัดต้องเสี่ยงอันตรายไปอีกนานแค่ไหน คุณนัท ปัดก็เป็นลูกชายคนเดียวที่ผมเหลืออยู่เหมือนกัน เราทุกคนรักและเป็นห่วงเขาไม่แตกต่างกันหรอก เอาเถอะนะ ปัดเจ็บตัวแบบนี้คงไม่ได้ออกไปไหนจนกว่าจะถึงวันเผาปันกับพินหรอก ปราณก็เหมือนกัน ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าออกไปไหนนะลูก ค่ะคุณพ่อ นอกจากวัด ปราณกับแม่ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว ดีแล้ว พ่อเลี้ยงถอนใจเบา เมื่อเห็นภรรยามีสีหน้าดีขึ้นแล้วจึงพากันตามไปดูอาการลูกชาย เขาไม่ได้อยากเอาชีวิตลูกไปเสี่ยงเลย ไม่คิดด้วยซ้ำว่าฝ่ายตรงข้ามจะกล้าเข้ามาเหยียบจมูกเขาถึงถิ่น พ่อเลี้ยงปัญญารู้ดีว่าสวนกาแฟของเขาสามารถเข้านอกออกในได้หลายทาง แต่ตลอดเส้นทางรถวิ่งนั้นมีคนของเขาลาดตระเวนอยู่เป็นระยะ ไม่นึกว่าพวกมันจะกล้าเดินเท้าบุกเข้ามาจากด้านหลัง แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเกลือไม่เป็นหนอน เรื่องคงไม่เป็นแบบนี้ นอกจากจับตัวหนอนบ่อนไส้อย่างคนขับรถที่หลอกพาลูกชายของเขาออกนอกเส้นทางหลัก และแกล้งทำเป็นถูกตายได้แล้ว บอดี้การ์ดชุดใหม่ที่ส่งไปสมทบยังสามารถจับตัวคนร้ายได้อีกสามราย สองในสามถูกปัด บาดเจ็บจนหนีไม่รอด อย่างน้อยตอนนี้ก็ได้ตัวคนพอจะง้างปากให้รับสารภาพได้ว่าใครเป็นตัวบงการอยู่เบื้องหลัง และต้องการอะไรจากการทำร้ายลูกๆของเขา เหตุการณ์วันนี้ถือว่าได้คุ้มเสีย แม้ลูกชายของเขาจะบาดเจ็บ แต่ก็แค่เล็กน้อย แม้บอดี้การ์ดฝีมือดีอย่างเมฆจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่เมฆจะได้ค่าชดเชยและการดูแลอย่างดีเป็นการชดใช้และรางวัลน้ำใจ เช่นเดียวกับมังกรที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการพยายามคุ้มครองลูกชายคนสุดท้ายของเขาไว้ กัญญารัตน์ลุกจากเก้าอี้หน้าโทรทัศน์ช่วงละครหลังข่าวเมื่อแว่วเสียงดังมาจากด้านนอก มัตติกาก็ชะโงกมองตามด้วยความสนใจ ดึกป่านนี้ใครมาตะโกนอะไรกันอีก กัญญารัตน์บ่นพลางแหวกผ้าม่านดูเหตุการณ์ ก่อนจะผละไปเปิดประตูก้าวออกจากบ้าน มัตติกาจึงลุกตามไปเมื่อเห็นว่าคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ หน้าร้านขายของชำของน้าอ้อยซึ่งอยู่ใกล้กัน มีชายสองคนยืนเจรจากับน้าอ้อยที่อยู่ในอาการหงุดหงิด มีชื่อของน้าอินร่วมอยู่ในบทสนทนาด้วย มัตติกาใจหายเมื่อนึกขึ้นได้ว่าน้าอินเป็นหนึ่งในคนร้ายที่ไล่ปัด และก็คงเป็นน้าอินอีกเช่นกันที่สร้างเรื่องรถเสียครั้งนั้นขึ้นมา ออกไปดูกันเถอะ กัญญารัตน์เดินออกไปร่วมวง เพราะไม่อยากให้น้าอ้อยต้องเผชิญหน้ากับผู้ชายสองคนท่าทางกลางๆตามลำพัง มัตติกาก็เดินตามเพื่อน แต่หยุดยืนเกาะเสาหน้าบ้าน ไม่ได้เดินเข้าไปร่วมวง แต่ก็ตั้งใจฟัง เธอพอจับใจความได้ว่า ผู้ชายสองคนนั้นมาตามหาน้าอิน ซึ่งนัดไว้ให้มารับของคืนนี้ แต่น้าอ้อยบอกว่าตั้งแต่เช้าแกยังไม่เห็นหัวน้าอินเลย คนบ้านใกล้เรือนเคียงเริ่มเปิดประตูออกมาร่วมวงเมื่อเสียงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ หลายเสียงพูดถึงเรื่องเสียงปืนจากด้านหลังหมู่บ้านเมื่อตอนเย็น และมีบางคนบอกว่าเห็นน้าอินกับชายแปลกหน้าสามคนขี่รถไปท้ายหมู่บ้าน ป่านนี้ยังไม่มีใครกลับออกมาเลย รถมอเตอร์ไซค์ก็ยังจอดอยู่ที่เดิม น้าอ้อยเรียกร้องให้เพื่อนบ้านช่วยออกตามหาสามี แต่หลายเสียงบอกว่าควรจะรอให้สว่างก่อน เมื่อตกลงกันได้หลายคนก็ทยอยกลับเข้าบ้านตัวเองไป แต่ชายสองคนที่ไม่ใช่คนแถวนี้ยังไม่ขยับไปไหน ยังไงผมก็ต้องเอาของไปคืนนี้ ไม่งั้นจะซวยกันใหญ่ ของอะไรเล่า ฉันไม่รู้เรื่อง น้าอ้อยเริ่มใส่อารมณ์ เมื่อพูดกันเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่อง นั่นสิคะคุณ ในเมื่อน้าอินไม่อยู่ แล้วพวกเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าคุณมาเอาของอะไร กัญญารัตน์ออกเสียงช่วยผู้เป็นป้า งั้นก็ให้พวกเราเข้าไปหาข้างใน นายอินเคยบอกที่เก็บของเอาไว้ ชายคนหนึ่งบอก ไม่ได้นะ น้าอ้อยรีบปฏิเสธ กลัวจะเป็นพวกโจรมาหลอกปล้น แต่ชายสองคนยังดื้อรั้นจะเอาของให้ได้ นางจึงร้องเรียกให้เพื่อนบ้านที่เป็นผู้ชายออกมาช่วยกันเฝ้าระวัง ตัวเองก็วิ่งไปคว้าไม้ท่อนใหญ่มาเตรียมพร้อม พอเพื่อนบ้านใกล้เคียงมาถึง คนทั้งหมดรวมทั้งมัตติกาก็เดินเข้าไปในบ้าน เดินลึกเข้าไปตามความยาวกว่า ยี่สิบ เมตรของบ้าน จนถึงห้องอาบน้ำ ชายคนหนึ่งเข้าไปก้าวขึ้นเหยียบขอบบ่อขังน้ำที่สูงเอาการ แล้วเปิดแผ่นฝ้าเพดานออก โผล่หน้าขึ้นไปควานหาของที่ต้องการ ก่อนหยิบลงมายื่นให้ชายอีกคน มัตติกากับกัญญารัตน์เผลอบีบมือกันแน่น และต่างรู้ดีว่ามือของแต่ละคนนั้นเย็นจัดแค่ไหน เพราะสิ่งที่กำลังอยู่ต่อหน้าพวกเธอตอนนี้ไม่อาจมองเป็นอื่นไปได้ นอกจากยาเสพติดชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่บรรจุแพ็คห่อพลาสติกไว้อย่างแน่นหนา จำนวนของมันถ้านำเป็นก้อนๆมาวางต่อกัน ก็พอจะเป็นหมอนข้างเด็กเล็กได้เลยทีเดียว ตายแล้ว นี่มันอะไรกัน น้าอ้อยตวาดแวดออกมา ไอ้อินมันเอาของแบบนี้มาแอบไว้ในบ้านฉันได้ยังไง แม้แต่น้าอ้อยก็ยังดูออกว่าของในห่อพลาสติกนั่นเป็นอะไร ไปเลยนะ พวกเองเอามันออกไปให้หมด แล้วไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าอีก ถ้าไอ้อินกลับมา ฉันจะถีบหัวส่งมันไปอีกคน นางอ้อยเจ็บแค้นที่หนีจากผัวขี้เหล้าเมายามาเจอผัวค้ายาเสียเอง ไม่ต้องรอถีบหัวส่งหรอก ป่านนี้มันกลายเป็นผีเฝ้าสวนพ่อเลี้ยงปัญญาไปแล้วมั้งป้า ชายคนหนึ่งหันมาเยาะเย้ยก่อนจะพากันเดินออกไปจากบ้านพร้อมของในมือ น่ากลัวจังเลย อยู่มาตั้งแต่เล็กจนโตฉันยังไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลยนะ กัญญารัตน์กลับมานั่งมือสั่นอยู่หน้าจอโทรทัศน์ที่ยังไม่มีใครปิด น่าสงสารน้าอ้อยเนาะ มติกาพึมพำหลังจากชายสองคนพาห่อของออกไปโดยไม่มีใครกล้าโทรบอกตำรวจ น้าอ้อยก็นั่งถอนใจเฮือกเฮือกอยู่นานสองนานกว่าจะบอกให้พวกเธอกลับบ้านไปนอนได้แล้ว พอกัญญารัตน์ถามว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องน้าอินน้าอ้อยก็บอกแค่ว่าคงต้องตามไปดูว่าจะเจอศพไหม แต่ไม่คิดว่าจะเจอเพราะถ้าน้าอินบุกเข้าไปทำร้ายลูกชายพ่อเลี้ยงปัญญาถึงถิ่นจริงๆตามปากชาวบ้านว่า นางก็จะอโหสิกรรมให้น้าอินไปสู่สุคติ น้าอินไม่น่าเลย พวกเราที่นี่รักและเคารพพ่อเลี้ยงปัญญากันทั้งนั้น ถ้าน้าอินเป็นคนของพ่อเลี้ยงเดชจริงๆก็น่ากลัวเหมือนกันนะ แฝงตัวเข้ามาในหมู่บ้านเราตั้งนาน ที่แท้ก็เป็นสายส่งให้พวกหนักแผ่นดินนี่เอง กัญญารัตน์บ่นต่อ พ่อเลี้ยงเดชคะเหรอ มติกาจับประเด็นใหม่ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาว่ากันอย่างนั้น กัญญารัตน์พยักหน้าก่อนกระเถิบเข้าใกล้เพื่อนอีกนิดเหมือนจะกระซิบเรื่องลับ พี่ทีเคยเล่าให้ฟังว่าหลังหย่าเมียพ่อเลี้ยงเดชเสียสมบัติไปเกินครึ่งให้เมียเก่ากับลูกที่ตามไปอยู่กับแม่ กิจการที่เหลือก็เริ่มถอยหลังเพราะครอบครัวเมียใหม่ไม่ช่วยส่งเสริม แถมลูกสาวคนใหม่ก็ใช้เงินเก่ง พี่ทีเลยตั้งข้อสังเกตว่าพ่อเลี้ยงเดชเอาเงินมาจากไหนมากมายมาเลี้ยงลูกน้อง ตัวเองไม่ได้สนใจบริหารกิจการปล่อยให้ลูกจ้างทำไปตามมีตามเกิด และมันน่าสงสัยไหมว่าเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ อยู่มันไม่รวยแต่ลูกเมียมีเงินใช้เหมือนพวกเศรษฐีแถมยังมีเงินเลี้ยงคนเยอะพอๆกับพ่อเลี้ยงปัญญาเลยนะ ค้าย มติกาเพ้อออกไป อาจใช่หรือไม่ใช่ ทำไม ใช่คือค้าชัวร์ ไม่ใช่คือไม่ได้แค่ค้าคนเดียวแต่มีคนใหญ่คนโตหนุนหลัง มติกาเริ่มขนลุกขึ้นเรื่อยๆ ใช่ว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เคยรับรู้ แต่ที่ผ่านมาเป็นการรับรู้จากข่าวทางโทรทัศน์เท่านั้น แต่ตอนนี้ภาพเหตุการณ์จริงมาจ่ออยู่ตรงหน้า เดาไม่ได้เลยว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป หญิงสาวเก็บปากเงียบไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องที่ประสบพบเจอเมื่อตอนเย็น ตั้งแต่กลับมาถึงบ้านโดยไม่ได้ช่วยงานพ่อแม่ของกัญญารัตน์ตามที่ตั้งใจไว้เลย มัตติกาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่เชิ้ตแขนเดียวผ่านสายตางงงันของคนข้างทาง กลับถึงบ้านก็เก็บตัวเงียบอยู่กับแหวนในมือที่เธอคงจะใส่นิ้วไหนไม่ได้สักนิ้ว คิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่วันแรกที่พบกับปัดจนถึงไออุ่นที่อุ้งมือและรอยประทับเบาๆบนริมฝีปาก รวมไปถึงการสบตาครั้งสุดท้าย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแค่การพบหน้ากันครั้งแรกแบบไม่ค่อยโสภา กามเทพกลับเล่นตลกให้เธอและเขาได้ประสบพบเจอกันในเหตุการณ์ระทึกขวัญอีกหลายครั้ง กามเทพเนี่ยนะ มัตติกาอยากกลอกตาให้ความคิดฟุ้งซ่านของตัวเอง แต่ก็ทำไม่ลง เพราะเธออยากคิดเข้าข้างตัวเองเหลือเกินว่า การที่ปัดจูบเธอมันเป็นการแสดงออกมาจากความรู้สึกภายในมากกว่าทำตามค่านิยมตะวันตก หรือว่าเขาไปอยู่เมืองนอกเสียนานจนติดค่านิยมแบบนั้นไปแล้ว แต่ตัวเธอไม่ใช่นี่นา อีกใจหนึ่ง มัตติกาก็บอกตัวเองว่า อย่าเวอร์ อย่าเพ้อ อย่ามโน เขาอาจเห็นว่าเธอหลงหน้าหล่อๆของเขา เพราะเธอเผลอแสดงออกมากเกินไป และเผอิญว่าตัวเธอเองก็สวยไม่หยอก เขาเลยฉวยโอกาสหากำไรใส่ตัวตามประสาผู้ชายไปอย่างนั้น แต่ว่าเขาให้แหวนเธอทำไม ที่เธอชมว่าแหวนเขาสวยไม่ใช่เพราะอยากได้ซะหน่อย เฮ้อ มัตติกาส่ายหน้า เหนื่อยใจกับความสับสนของตัวเอง ท่าทางผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คนชีกอซะหน่อย ไม่อย่างนั้นวันก่อนเขาจะสั่งให้บอดี้การ์ดของเขาพาลูกนกกลับรังโดยสวัสดิภาพ แทนที่จะหิ้วปีกไปถ้ำสิงห์หรือ พอคิดได้อย่างนี้ มัตติกาก็แอบยิ้มอยู่คนเดียวต่อไป จนหลับฝันดี กลางดึกคืนเดียวกัน คนถูกกระสุนปืนวิ่งผ่านเนื้อก็ยังไม่หลับไหล และแม้จะเจ็บขา แต่ปัดก็ยังมีแรงมือขยี้คราบเลือดออกจากแขนเสื้อของมัตติกาแล้วตากไว้ในห้องน้ำ แต่กว่าที่เขาจะได้อยู่คนเดียวเพื่อทำสิ่งนี้ คราบเลือดก็ฝังแน่นไปแล้วระดับหนึ่ง แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา มีคราบเลือดติดไว้พอเป็นที่ระลึกก็ดีเหมือนกัน ชายหนุ่มออกจากห้องน้ำแล้วกลับไปนอนบนเตียง ภาพดวงตาสีน้ำตาลอ่อนลอยมาอยู่ตรงหน้า ปัดถอนใจเบาๆเมื่อตอบตัวเองไม่ได้ว่า ตอนนั้นเขาจูบเธอไปได้อย่างไร ถ้าเสียงแอร์ไม่ดังขัดจังหวะซะก่อน จูบนิ่งๆนั้นจะทวีความรุนแรงขึ้นไปถึงระดับไหน จะเป็นอย่างไรต่อไปถ้ามัติกาไม่ถอยห่างไปซะก่อน ปัดไม่เคยลืมว่าที่นี่คือเมืองไทย และเขาไม่คิดว่าผู้หญิงอย่างเธอจะมีค่านิยมแบบฝรั่งมังค่า ถึงเขาจะไปอยู่เมืองนอกมานาน และอาจติดค่านิยมตะวันตกมาบ้างตามโอกาสอำนวย แต่มัดก็เป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่เขาจูบ แล้วเขาจูบเธอเพราะอะไร ปัดถอนใจเบาๆ เมื่อตอบตัวเองได้แค่ว่า เพราะอยากจูบ ความโกลาหลมาเยือนแต่เช้า ดีที่วันนี้เป็นวันเสาร์ กัญญารัตน์กับมัติกาจึงได้เข้าร่วมขบวนค้นหานายอินกับชาวบ้าน แต่พวกเธอหยุดฟังข่าวแค่กระท่อมหลังน้อยในสวนของพ่อแม่ ธีรพลมาร่วมด้วยช่วยกัน เพราะกัญญารัตน์โทรศัพท์ไปเล่าให้ฟังตั้งแต่เมื่อคืน หลายชั่วโมงผ่านไป ทีมค้นหาก็คว้าน้ำเหลวกลับมา ลุงคนหนึ่งบอกว่าเจอคนของพ่อเลี้ยงปัญญาเดินลาดตระเวนอยู่ เลยเข้าไปถาม ฝ่ายนั้นบอกว่า เมื่อคืนทั้งคนร้ายและฝ่ายพ่อเลี้ยงก็บาดเจ็บและตายไปหลายคน แต่พ่อเลี้ยงจับเป็นคนร้ายบางส่วนได้ ตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่ ไม่แน่ใจว่าใช่สามีของน้าอ้อยหรือเปล่า เพราะเขาก็ยังไม่เห็นหน้าคนร้ายที่ถูกจับเหมือนกัน ฝ่ายน้าอ้อยแม้จะเสียใจ แต่เมื่อรู้ว่าสามีไม่ได้ดีอย่างที่คิดไว้ก็พยายามทำใจ แต่นางก็ยังอยากรู้ให้แน่ว่านายอินเป็นหรือตาย จึงชวนกัญญารัตน์กับธีรพลไปหาพ่อเลี้ยงปัญญาเพื่อถามให้แน่ใจ แต่ธีรพลบอกว่าไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะเชื่อว่าจะไม่สามารถผ่านด่านบอดี้การ์ดตั้งแต่หน้าประตูไร่ไปได้อย่างแน่นอน ดีไม่ดีบุ่มบามเข้าไปอาจถูกสงสัยว่าไม่ประสงค์ดีต่อพ่อเลี้ยงไปก็ได้ ตอนนี้คนของไร่ปรมัตถ์คงระวังตัวกันมากขึ้น บรรยากาศวันหยุดผ่านไปอย่างไร้อารมณ์เที่ยว แต่กัญญารัตน์ยังชวนมัติกาเข้าเมืองเพื่อหาชุดดำใส่ไปงานศพที่ใกล้จะมาถึง ฉันไปด้วยได้ไหม มัติกาเสนอตัวขอไปร่วมงานศพด้วย เพราะอยากไปเจอปัด อย่างน้อยๆก็อยากรู้ว่าเขาปลอดภัยดีหรือเปล่า ได้สิ ครูใหญ่ธีรพลควงสองสาวไปคงไม่มีใครว่าอะไร กัญญารัตน์แกล้งแย่ใส่สีหน้าจริงจังของเพื่อน เย็นวันนั้นสองสาวจึงเข้าเมืองเพื่อไปหาชุดดำที่เหมาะสำหรับตัวเอง ซึ่งก็ได้มาคล้ายๆกันเพราะมีให้เลือกไม่กี่แบบ คือเป็นเสื้อกับกระโปรงแบบเรียบร้อย ของมัติกาเพิ่มความน่ารักด้วยแขนตุ๊กตาระบายลูกไม้ ส่วนของกัญญารัตน์เน้นความเรียบแบบชุดคุณครูด้วยแขนสั้นทรงกระบอก เรื่องมันท่าจะไปกันใหญ่ พ่อเลี้ยงปัญญาเอ่ยกับบุตรชายและหัวหน้าบอดี้การ์ดในห้องนอนของปัด สามคนนั้นสารภาพว่าถูกใช้ให้เข้ามาเก็บศพปัดตามคำสั่งของพ่อเลี้ยงเดช หรือไม่ก็จับตัวกลับไปให้เจ้านายมันดู ตอนนี้เรารู้ตัวคนบงการแล้ว แต่ยังทำอะไรไม่ได้ เพราะไอ้คนรับสารภาพมันขู่ว่าถ้าเรื่องถึงตำรวจมันจะกลับคำให้การ พ่อคงคุมตัวรอดูท่าทีไปก่อน แล้วค่อยส่งตัวให้ตำรวจที่ไว้ใจได้จัดการต่อ ผมว่าเลี้ยงมันให้ดีแล้วส่งกลับไปเป็นสายให้เราได้ไหมครับพ่อ ปัดแสดงความเห็นเหมือนหนังที่เคยดู ลองมันสารภาพแบบนี้ผมว่าเป็นประเภทลิ้นสองแฉกครับคุณปัด อยู่ฝ่ายไหนก็เอาตัวรอดไปเรื่อยไม่ซื่อสัตย์กับใครจริงหรอก คนมากประสบการณ์อย่างแอร์ออกความเห็น และจะทำยังไงกันต่อไปดีล่ะครับ ปัดได้แต่ถอนใจ พ่อจะลองคุยกับผู้ใหญ่ที่พอไว้ใจได้ดู เรื่องแบบนี้บางทีก็ต้องรอจังหวะ ในสุภกิจเราก็ยังต้องค้นหาตัวต่อไป ตราบใดที่ยังไม่พบตัวปราณกับแม่ก็ยังเสี่ยงอันตราย ส่วนปัดพอหายดีแล้วก็กลับไปอยู่ที่โน่นต่อสักพัก ให้เรื่องมันซาซาก่อนแล้วค่อยกลับมา พ่อจะให้แอร์ตามไปอยู่ด้วยก็แล้วกัน ไม่ได้นะครับ ให้พี่แอร์อยู่กับคุณพ่อดีกว่า มีอะไรจะได้ช่วยกันคิด ส่วนผมพอเสร็จเรื่องแล้วก็จะรีบกลับมาอยู่กับพ่อเลย ผมสัญญาครับว่าจะระวังตัวให้มาก ผมอยากกลับมาช่วยพ่อนะครับ ขอบใจมาก แต่ถึงยังไงพ่อก็ต้องให้แอร์ตามไปคุ้มกันลูกตลอดเวลาที่ยังอยู่บนแผ่นดินไทย พ่อไม่กล้าไว้ใจคนอื่น ตอนนี้เกลือจะเป็นหนอนอีกกี่ตัวก็ยังไม่รู้ ครับพ่อ ปัดเข้าใจน้ำเสียงหนักใจของบิดา พักผ่อนเถอะ มะรืนก็ถึงงานใหญ่แล้ว ตกลงเดินเองได้นะ ได้ครับ แผลแค่นี้ใหญ่กว่าถลอกนิดเดียวเท่านั้น ปัดยิ้มก่อนลุกขึ้นเดินโชว์ให้บิดาดู มัตติกาวางปากกาแล้วพับกระดาษแผ่นเล็กใส่กระเป๋ากระโปรงแบบรูดจีบ แม้ไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหรือไม่อาจคาดเดาผลลัพธ์ที่จะตามมา แต่อย่างน้อยเธอก็อยากทำอะไรสักอย่างเพื่อใครสักคน วันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายที่เธอจะได้พบกับคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตช่วงหนึ่งและกำลังจะผ่านเลยไปอย่างปัดปรมัตถ์ หญิงสาวยกมือแตะริมฝีปากตัวเองเบาๆ อยากรู้นักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นมีความหมายอะไรกับเขาบ้างไหม หรือเป็นเธอที่เพ้อเจ้ออยู่ฝ่ายเดียว นับตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นเพียงเบื้องหลัง ภาพของเขาก็เข้ามารบกวนเธอเสมอ ไม่ว่ายามหลับหรือตื่น รักแรกพบสินะ มัตติกาถอนใจเฮือก ก่อนจะยิ้มเยาะความคิดเพ้อเจ้อของตัวเอง ในวัดใหญ่ประจำจังหวัด ผู้คนมากมายทยอยมาร่วมงานเผาศพของบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวดัง และสะเทือนขวัญคนทั้งจังหวัดก็ว่าได้ งานนี้มีทั้งคนใหญ่คนโตในท้องที่ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นักธุรกิจ เพื่อนฝูง ญาติมิตร และคนรู้จักมากมายหลายชีวิต มติกาซึ่งจัดอยู่ในลำดับเพื่อนแฟนของคนรู้จักจึงไม่มีใครรู้จักและแทบไม่รู้จักใครเลย ที่หน้างานมีเพียงพ่อเลี้ยงปัญญาและเลขาส่วนตัวยืนรับแขก ส่วนภรรยากับลูกสาวนั่งอยู่ด้านใน ยังไม่เห็นแม้เงาของลูกชายคนเล็ก ไม่เห็นกระทั่งบอดี้การ์ดประจำตัวของเขา ทำไมคุณปัดไม่มาล่ะพี่ที กัญญารัตน์กระซิบถามแฟนหนุ่ม มาอยู่แล้ว แต่น่าจะมาช่วงท้ายๆ ธีรพลไม่ได้อธิบายอะไรมาก เพราะไม่อยากเสียมารยาทพูดคุยระหว่างฟังพระสวด จิตใจของมติกาไม่ได้อยู่ในความสงบเลย แม้เสียงพระสวดจะดังระงมไปทั่ว แต่ทุกครั้งที่มีบุคคลสำคัญเดินเข้ามานั่งในเก้าอี้แถวหน้าๆ กัญญารัตน์ก็จะคอยกระซิบบอกเธอเป็นรายๆไป ว่าใครเป็นใคร แต่มีอยู่ไม่กี่คนที่มติกาตั้งใจสังเกตและจดจำ นั่นคุณแดนสวง อืม มติกาพยักหน้าว่าจำได้ เพราะเคยได้ยินกัญญารัตน์พูดถึงมาบ้างแล้ว ชายหนุ่มวัยสามสิบหก เจ้าของโรงแรมชื่อดัง ซึ่งเคยสู่ขอลูกสาวคนเดียวของพ่อเลี้ยงปัญญา แต่ถูกปฏิเสธ จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต่งงานกับใครเป็นเรื่องเป็นราว แต่กัญญารัตน์บอกว่ามีน้องๆหนูๆในสังกัดอยู่หลายคน นั่นพ่อเลี้ยงเดชกับคุณสรัญญา สองคนนี้กัญญารัตน์ออกความเห็นอย่างมีอคติว่ายังมีหน้ามาเผาศพลูกเขาอีก มัตติกาก็เห็นด้วยเต็มที่ นั่นคุณสรุตา กัญญารัตน์สะกิดให้ดูหญิงสาวร่างระหงใบหน้าสวยใสในชุดดำแขนกุดที่เดินหน้าเศร้าเข้ามาไหว้เจ้าภาพ ใครเหรอ มัตติกาสงสัย ลูกสาวพ่อเลี้ยงเดชกับคุณสรัญญา เห็นว่าหนีออกจากบ้านไปตั้งแต่คุณปันแต่งงาน คงแอบหลงรักคุณปันละมั้ง เหรอ แม้จะสับสนในเรื่องราวที่ได้ฟังแบบไม่ประติดประต่อ แต่มัตติกาก็เห็นความเศร้าในแววตาของผู้หญิงคนนั้นชัดเจน ยังไม่ทันได้ถามข้อสงสัยก็ถูกกัญญารัตน์สะกิดอีกครั้ง สงสัยพระเอกมาแล้ว มัตติการีบชะเง้อมองกลุ่มชายชุดดำที่เดินล้อมร่างสูงสง่าของปัดปรมัตถ์เข้ามานั่งลงยังเก้าอี้แถวหน้าที่ถูกกันไว้ให้เป็นพิเศษ ซึ่งเป็นตัวที่อยู่ด้านในสุด หญิงสาวลอบถอนใจบางเบา เขานั่งอยู่ในวงล้อมบอดี้การ์ดขนาดนั้นจะมีใครเข้าถึงตัวได้บ้างนะ โดยเฉพาะคนที่นั่งปลายแถวท้ายสุดอย่างเธอ จะมีโอกาสได้เข้าใกล้เขาเพื่อนำสิ่งที่เตรียมไว้ไปให้ได้หรือเปล่า มัตติกาเกือบล้มเลิกความตั้งใจ จนกระทั่งถึงเวลาเดินขึ้นเมรุเพื่อวางดอกไม้จันทน์ เธอก็เริ่มเห็นโอกาสเหมาะเมื่อปัดหันมาเห็นเธอเข้าโดยบังเอิญ เขายืนอยู่บนเมรุกับมารดาและพี่สาว ส่วนเธอกำลังก้าวขึ้นบันไดตามหลังธีรพลและกัญญารัตน์ไปเรื่อยๆ มือบางหยิบกระดาษแผ่นเล็กที่พับเรียบแปล้ขึ้นมาถือรวมไว้กับดอกไม้จันทน์ มองสบตาชายหนุ่มที่มองมาตรงๆ และราวกับเขาอ่านใจเธอได้ด้วยการขยับเข้าไปอยู่ใกล้แท่นวางดอกไม้มากกว่าเดิม แถวหยุดเคลื่อนตัวไปอึดใจเมื่อสรุตาหยุดพูดกับปัด มัตติกาเห็นเขาพยักหน้าและขยับปากพูดว่าครับคำเดียว ไม่นานแถวก็เริ่มเคลื่อนตัวต่อไป ธีรพล กัญญารัตน์และมัตติกาวางดอกไม้ลงพร้อมกัน ก่อนที่ธีรพลจะหยุดแสดงความเสียใจกับเจ้าภาพทั้งสาม มัตติกาจึงฉวยโอกาสนั้นมองหน้าคนที่กำลังมองเธออยู่เช่นกัน มาเสียใจด้วยนะคะ เธอเอ่ยเบาๆก่อนก้มมองมือตัวเอง ขอบคุณครับ ปัดรับคำก่อนก้มมองต่ำตามสายตาของหญิงสาว เมื่อเห็นบางอย่างอยู่ในมือเรียวที่คล้ายจะยื่นมาให้ เขาจึงยื่นมือออกไปรับไว้ด้วยความฉงน มันเป็นกระดาษที่พับทบกันจนเหลือชิ้นเล็กนิดเดียว แต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นเพื่อจะถามไถ่ มติกาก็พูดประโยคสั้นๆทิ้งไว้ ก่อนหันหลังจากไปอย่างรวดเร็ว